สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆมารีวิวนะครับไปได้พระมา หนึ่งรุ่นด้วยกันนะครับ นี่ครับนะ ก็จะเป็นรุ่นโชคมหาลาภ100 ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับพ.ศ. 2564นะครับพระออกในปีนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาปลุกเสกกันวันไหนนะครับเดือนไหนนะครับแต่เพิ่งเห็นมีคนเอาออกมาไลฟ์สดนะครับ อยู่ในกลุ่มของโชคมหาลาภ หรือในกลุ่มโชคมหาทรัพย์นะครับ รุ่นนี้ น่าจะเป็นผู้จัดสร้างเดียวกันกับโชคมหาทรัพย์นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรุ่นที่2ไหมนะครับเพราะโชคมหาทรัพย์เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูรูปนะครับโชคมหาทรัพย์นะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ นี่นะครับ โชคมหาทรัพย์ก็จะเป็นเหรียญไข่นะครับไม่มีห่วงนะครับ ก็จะเป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับด้านบนก็จะเขียนว่าโชคมหาทรัพย์100 ปีนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่า รุ่นโชคมหาลาภเนี่ยใช่เป็น รุ่นที่2ไหมนะครับ นะฮะ เพราะเขาก็ไม่ได้เขียนบอกมานะครับว่าเป็นรุ่นที่2นะ แต่เป็นผู้จัดสร้างเดียวกันนะครับเป็นผู้จัดสร้างเดียวกันนะครับพระเขาค่อนข้างสวยนะครับ ก็โอเคนะครับไปเดี๋ยวไปดูตัวเหรียญนะครับว่าผมได้เป็นเนื้ออะไรมาผมก็ได้เป็น เนื้อ 3K มานะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ไปซีลมาใหม่นะผมไปซีลถุงใหม่ถุงซีลเดิมมันแตกนะครับนี่นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นอักขระยันต์เลยนะครับล้อมรอบ ตัวเหรียญเลยนะครับนะ อยู่ด้านล่างของพ่อก็จะเป็นอักขระยันต์เหมือนกันแต่ผมไม่รู้นะครับผมไม่ได้เก่งเรื่องยันเท่าไหร่นะครับ อักขระยันเยอะนะผมไม่รู้ว่าเขาอ่านว่าอะไรนะครับ ก็เอารีวิวแค่คร่าวๆก่อนนะฮะเนาะ ผมก็ได้เนื้อ 3K นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับนี่นะฮะตัวองค์หลวงพ่อก็จะเป็นเงินนะครับ จีวรนะครับจีวรก็จะเป็นนาคส่วนพื้นจะเป็นทองนะครับ นะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่สวยสวยจริงๆนะครับและแรงมากราคาแรงมากนะครับเขาเล่นกันในกลุ่มจมูกร้อยนะครับไม่บี้ไม่แบนนะครับผมนะจมูกไม่บี้ไม่แบนนะครับไม่โดนเลยนะครับจมูกนะ เดี๋ยวมาชมด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เขาก็จะแกะ บล็อกเป็นยันพุทธซ้อนนะครับเป็นยันพุทธซ้อน แล้วก็มี ยันนะครับ ยัน ล้อมรอบ ตัวเหรียญเหมือนกันนะครับ เขาด้านบนนะครับเขาจะแกะบล็อกคำว่า วัดห้วยด้วนวงเล็บนะครับฐานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะ แกะเป็นหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ ครบรอบ100 ปี นะครับผม นี่นะครับเขาก็จะแกะชื่อรุ่นไว้ด้วยนะครับว่าเป็น โชคมหาลาภ100 ปีนะครับพ.ศ. 2564นะครับนี่ก็จะตอกบอกเนื้ออย่างชัดเจนนะครับ 3K ผมก็ได้หมายเลข38นะครับ สวยมากนะครับรุ่นนี้ผมเห็นเขาประมูล บางเพจใหญ่ๆนะครับบางเพจใหญ่ๆนะเขาประมูลจบไปกันเกือบถึง 2,000 นะครับแต่ผมไปประมูลเพจเล็กมานะครับก็จบไม่เยอะจบไม่แพงเท่าไหร่นะครับจบมาแค่1,000 กว่านะครับ เพจใหญ่เขาจบไปเกือบ 2,000 ผมจบมาแค่1,000 กว่าเองนะครับ 1,200 1,300 นะครับ นี่นะฮะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยจริงๆนะครับรุ่นนี้สวยจริงๆนะ เอา ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสวยไหมนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบ3K อยู่แล้วนะครับ ชอบซาตินอยู่แล้วนะครับให้แพงเท่าไหร่ผมก็ประมูลมานะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรุ่นที่2ไหมนะครับ แต่สวยนะครับสวยนะ ถ้าไม่ผิดนะครับรุ่นแรกก็น่าจะเป็นโชคมหาทรัพย์100 ปีนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นรุ่นที่2นะครับก็จะเป็นโชคมหาลาภ100 ปีนะครับนะ สวยสวยจริงๆนะครับรุ่นแรกเนี่ยผมว่ามันยังสวยสู้รุ่นที่2ไม่ได้นะครับยังสวยสู้รุ่นนี้ไม่ได้นะ นี่เป็นหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับนี่สวยแบบนี้เลยนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าพระที่ผมเก็บเนี่ย ผมเก็บแบบไหนผมเก็บยังไงนะครับ ผมก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ผมก็ งบน้อยคนงบน้อยนะครับก็เก็บตามสภาพตัวเองนะครับเก็บตามกำลังของตัวเองนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็มารีวิวพระที่ ผมไปตามเก็บเข้ากุนะครับ นะฮะ ไปตามเก็บมาไว้นะครับเผื่ออนาคต นะครับ ขึ้นคอเนี่ยเลี่ยมขึ้นคอเนี่ยไม่อายใครแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะ เลี่ยมขึ้นคอเนี่ยไม่อายใครแน่นอนนะครับความสวยงามนะครับเพื่อนๆดูเอานะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดนะครับเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ